เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอ่ะ
โอ้โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
เข้าสู่วันที่ 3 เจอศพแรกกู้ภัยตราดใช้แผน 2 ขับเรือเร็วบนจุดลึก 20 เมตรก่อน องค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดจังหวัดตราดเร่งเย็บหน้ากากผ้าแจกจ่ายประชาชนป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดตั้ง 3 จุดสกัดคัดกรองประชาชนเดินทางเข้าจังหวัดตราด เข้าสู่วันที่ 3 เจอศพแรกกู้ภัยตราดใช้แผน 2 ขับเรือเร็วบนจุดลึก 20 เมตรก่อนศพลอยขึ้นมาเหนือน้ำด้านกู้ภัยสว่างตราดขอกำลังสนับสนุนกู้ภัยจันทบุรีเหตุเจ้าหน้าที่เริ่มเหนื่อยล้าหลังค้นหานาน 2 วันเวลา 13 นาฬิกาวันที่ 28 มีนาคม 2563 สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดสามารถค้นหาผู้สูญหายที่จมน้ำเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2563 ได้แล้ว 1 ราย คือสาวประเภท 2 บริเวณจุดที่มีน้ำลึก 20 เมตรของอ่างเก็บน้ำของสโหนจากนั้นได้นำศพเข้ามารอเจ้าหน้าที่ตำรวจและแพทย์ โรงพยาบาลบ่อไร่ชันสูตรศพต่อไปขณะที่ญาติผู้สูญหายอีกหนึ่งรายคือนายนิวัฒน์แสงสวัสดิ์อายุ 28 ปีชาวตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดยังคงรอเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดบริเวณสันเขื่อนซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 1 กิโลเมตรโดยล่าสุดกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดยังคงใช้ชุดประดาน้ำจากอำเภอเมืองอำเภอเขาสมิงและอำเภอคลองใหญ่ในการปฏิบัติการค้นหาครั้งนี้ร่วมกับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่14บ่อไร่โดยในวันนี้ได้ขอกำลังสนับสนุนทีมประดาน้ำจากสมาคมกู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีเพื่อร่วมค้นหาเนื่องจากนักดำน้ำของกู้ภัยสว่างตราดเริ่มเหนื่อยล้าจากการปฏิบัติหน้าที่อย่างต่อเนื่องสำหรับการค้นหาในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ประเมินแล้วว่าวันนี้เป็นวันที่ 3 ซึ่งคาดว่าผู้สูญหายน่าจะเริ่มลอยขึ้นมาจากใต้น้ำลึก 20 เมตรแต่คาดว่าจะลอยยังไม่ถึงเหนือน้ำจึงได้ใช้วิธีการขับเรือเร็ววนรอบบริเวณจุดน้ำลึก 20 เมตรเพื่อสร้างแรงกระเพื่อมของน้ำก่อนที่ศพแรกจะลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำส่วนผู้สูญหายอีกหนึ่งรายเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการค้นหาใต้น้ำอีกหนึ่งรายซึ่งมีความลึก 10-20 เมตร อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดตั้ง 3 จุดสกัดคัดกรองประชาชนเดินทางเข้าจังหวัดตราดเพิ่มจุดสกัดที่สนามบินท่าโสมเผยสายการบินลดเที่ยวบินเข้าตราดเหลือวันละ 2 เที่ยวบรรยากาศการเดินทางเข้าออกของจังหวัดตราดของประชาชนในพื้นที่ที่ 2 จุดสกัดคัดกรองของจังหวัดตราดในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดที่บ้านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงและที่บ้านนาแกงตำบลประณีตอำเภอเขาสมิงยังมีประชาชนเดินทางโดยรถส่วนตัวและรถตู้ในแต่ละวันมีจำนวนลดลงจำนวนคนและจำนวนรถที่เข้ามาอย่างจังหวัดตราดนายพีรวัฒน์ วังรัตน์กุลนายอำเภอเขาสมิงเปิดเผยว่าทางอำเภอเขาสมิงได้ตั้งจุดคัดกรอง2จุดที่ด่านท่าจอดตำบลประณีตและบ้านนาแกงตำบลประณีตซึ่งตั้งมาก่อนที่จะมีการประกาศพรกฉุกเฉินและใช้การคัดกรองที่เข้มงวดโดยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารนาวิกโยธินเจ้าหน้าที่ขนส่งและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อตรวจสอบในทุกความรับผิดชอบแต่ละหน่วยโดยเฉพาะด้านการแพร่เชื้อโรคโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันจังหวัดตราดยังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 มีเพียงการเฝ้าติดตามกรณีคนขับรถตู้รับนักท่องเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีกำลังรอว่าติดเชื้อหรือไม่เพราะว่ารายนี้เข้ามาอย่างจังหวัดตราดหลายครั้งทั้งนี้ทางอำเภอเขาสมิงได้แจ้งเตือนและขอความร่วมมือไม่ให้ออกนอกบ้านและควรปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดนายอำเภอเขาสมิงกล่าวอีกว่าวันนี้ทางอำเภอเขาสมิงได้ตั้งจุดสกัดขึ้นมาอีกหนึ่งจุดที่สนามบินท่าโสมตำบลท่าโสมอำเภอเขาสมิงเพื่อคัดกรองนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพซึ่งวันนี้ทราบว่าในแต่ละวันจะมีเที่ยวบินมาจังหวัดตราด3เที่ยวแต่วันนี้ลดลงเหลือโดยจะมีกำนันและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโสมและสาธารณสุขเข้าไปดูแลแล้ว
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
องค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดจังหวัดตราดเร่งเย็บหน้ากากผ้าแจกจ่ายประชาชนป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่ศาลาประจำหมู่บ้านบ้านบางปิดบนหมู่ที่ 3 ตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดประชาชนจิตอาสาในตำบลบางปิดต่างเร่งมือช่วยกันเย็บหน้ากากผ้าเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่โดยประชาชนจิตอาสาบอกว่าใครมีฝีมือด้านการเย็บผ้าก็จะมาช่วยกันโดยใช้จักรเย็บผ้าของตนเองซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดจัดหาผ้ามาให้และช่วยกันออกแบบโดยจะมีการแบ่งหน้าที่กันจะใช้บุคลากรไม่มากนักโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดได้รับการจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลจำนวน 17,000 บาทในการผลิตหน้ากากอนามัยเพื่อ หลังจากที่ได้ซื้ออุปกรณ์มาแล้วพี่น้องประชาชนที่มีจิตอาสาก็มาร่วมกันทำโดย 1 วันจะผลิตได้ประมาณ 200-300 ชิ้นมีเป้าหมายผลิตหน้ากากผ้าไม่น้อยกว่า 3,930 ชิ้นโดยจะทำการแจกประชาชนในพื้นที่ทุกคนโดยขณะนี้ได้มีการแจกไปบ้างแล้วบางส่วนนายสุชาติจิตมุ่งมโนธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดกล่าวว่าการทำหน้ากากอนามัยด้วยผ้าเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางปิดส่วนที่ยังไม่มีหน้ากากอนามัยประกอบกับปัจจุบันพบปัญหาหน้ากากอนามัยขาดตลาดซึ่งหน้ากากอนามัยแบบผ้ายังคงช่วยป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ได้หากรู้จักป้องกันตนเองโดยการอยู่ระยะห่างและอยู่กับบ้านในช่วงวิกฤตขณะนี้หากใครจำเป็นต้องออกไปทำมาหากินก็ควรใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันตนเอง
ขอบใจนะโยมที่หลายคนล้างมือแล้ว ขอบใจมากๆโยมที่หลายคนล้างมือแล้วหมายความว่าผมล้างมือแล้วครับผมไม่ทำความชั่วอีกแล้วครับผมหยุดเสียทีนะครับในเรื่องของการโกหกจนเป็นนิสัยผมหยุดแล้วครับผมเลิกแล้วครับผมล้างมือแล้วครับจากการที่เพียงแค่เอาเหตุผลของความจนไปปล้นคนอื่นผมพอแล้วครับจากการที่คิดเบียดเบียนคนอื่นผมล้างมือแล้วครับ โยมวันนี้อาตมาล้างมือด้วยเจลทุกคนก็กำลังล้างมือกันทั่วโลกไปหมดเลย นะแล้วก็มองเห็นพระหัตถ์ของพระพุทธรูปนะซึ่งอาตมากำลังจะขัดพระพุทธรูปให้ขึ้นเงาในช่วงนี้ว่างดีเหลือเกินนะให้ขึ้นเงานะด้วยการใช้มะขามเปียกขัด นะก็เลยนึกถึงตรงนี้ที่ว่า นึกถึงการล้างมือนะเมื่อเราทุกคนล้างมือเนี่ยอาตมาก็อยากจะดึงเข้าเรื่องตรงนี้ที่ว่าล้างมือได้แล้วนะโยมสัญญาณโลกกำลังบอกแล้วว่ามนุษย์เนี่ยควรจะต้องล้างมือจากสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีคุณเบียดเบียนโลกมากเกินไปเราจึงส่งอีโบลาไปเราจึงส่งซาร์ไปเราจึงส่งโคโรนาไป นะเราจึงส่งโรคภัยไข้เจ็บไปทำให้มนุษย์เนี่ยรู้ตัวสักทีหนึ่งว่ามนุษย์กำลังเบียดเบียนกันมากเกินไปแล้วมนุษย์กำลังทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้เพื่อนร่วมโลกทำให้ทรัพยากรของโลกสภาพแวดล้อมของโลกเดือดร้อนมากเกินไปแล้วมนุษย์ควรจะต้องล้างมือแล้วเหมือนกับการที่กำลังบอกวันนี้ทั่วโลกว่าล้างมือกันได้แล้วนะครับเดี๋ยวพอโรคภัยไข้เจ็บมันผ่านไปพอเสียทีกลับมาเริ่มล้างมือกันใหม่ด้วยการล้างใจเมื่อใจของเราสะอาดกายวาจาก็ดีตามไปด้วยนะกายวาจาใจนะเริ่มต้นจากใจที่ดีใจที่ไม่คิดที่จะเอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนใครก็ เริ่มต้นด้วยการมาล้างมือกันล้างมือตรงนี้ทุกครั้งขอให้โยมนึกถึงนะว่าเดี๋ยวนับจากนี้เราจะล้างมือจากสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีสักทีเราจะมาล้างนิสัยกันใหม่เราจะไม่ใช้พลาสติกจนกระทั่งกลายเป็นมลภาวะของโลกเราจะมาล้างตัวเองเราจะมาล้างความคิดเราจะมาล้างวิธีการว่าเราจะไม่มัวแต่ด่ากันด่าเองยกความผิดให้กับคนนั้นคนนี้ทุกคนเลวหมดยกเว้นแต่เราไม่ได้เราจะต้องมาล้างใจดูใจตัวเองแล้วเริ่มพัฒนาตัวเองได้เวลาล้างมือได้เวลาล้างใจ นะเพื่อที่จะ ใช้เหตุการณ์สถานการณ์แบบนี้ให้กลับมาดูตัวเองว่าเราควรจะล้างมือมันอาจจะสะอาดแค่ 70% แต่ ถ้ามันสะอาด 70% แล้วมันสกปรก 30% มันก็ยังดีกว่าเมื่อมือเนี่ยโยมชีวิตเนี่ยมือเราก็ทำบาปมือนี้ไปฆ่าปลาตีหัวเขาแล้วก็แกงปลาแล้วก็ไปแบ่งให้คนนู้นคนนี้กินถวายพระมันก็เป็นบุญก็มือนี้ทำทั้งบุญมือนี้ทำทั้งบาปชีวิตมันก็มีขึ้นขึ้นลงลงมันเป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้มนุษย์กำลังถูกสัญญาณเตือนจากโลกด้วยกรรมที่รวมเป็นหมู่รวมเป็นคณะเป็นกรรมเป็นหมู่เป็นคณะว่ามือของคุณเนี่ยทำบาปไว้มากเกินไปนะคุณทำบุญก็จริงแต่คุณทำบาปไว้มากเกินไปได้เวลาล้างมือแล้วได้โอกาสที่จะให้แก้ตัวแล้วนับจากนี้ ขอให้ตั้งใจว่าอะไรอะไรที่มันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเริ่มต้นจากใจที่ไม่ดีกายวาจาก็เริ่มต้นมาจากใจมนุษย์ควรจะต้องมาล้างใจให้สะอาดอุปมาเหมือนกับการล้างมือด้วยเจลและด้วยการล้างด้วยสบู่หรืออะไรก็ตามทีก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะว่าขอให้เราทุกคนตั้งใจล้างมือล้างชีวิตอะไรที่มันไม่ดีล้างได้โอกาสล้างแล้วเป็นจังหวะที่เราจะได้กลับมาล้างมือกัน นะและเพื่อที่จะเป็นมงคลกับชีวิตสืบไปเห็นพระหัตถ์พระพุทธรูปวันนี้ก็นึกถึงเจลล้างมือที่เรากำลังล้างกันทั่วโลกขอบใจที่หลายคนล้างมือเรียบร้อยหยุดไม่ทำอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีจนกลายเป็นนิสัยที่ไม่ดี เพราะสัญญาณโลกกำลังเตือนกำลังบอกด้วย4อย่างดินน้ำลมไฟภัยพิบัติกำลังเกิดหนักๆของโลกนี้กำลังบอกอะไรกับมนุษย์ ก็ขอเป็นกำลังใจนะโยมนะว่าเราทุกคนจะต้องผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยความสามัคคีด้วยความดี สัญญาณกิ่งไม้ตกลงมาตกใจเล็กน้อย ไม่ใช่เป็นสัญญาณอะไรธรรมชาติกำลังบอกเราแล้วว่าเราจะต้องตั้งสติให้มากกว่าเดิมอย่าสะดุ้งเหมือนเมื่อกี้ ขอเป็นกำลังใจจริงๆวันนี้เจริญพร